สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาแหมแล้วนะเจ้า มาเยียะกำกิ๋นหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋น วันนี้เอาเมนูง่ายๆ เลยนะเจ้า ต้มจืดผักแขบนะเจ้า นี่ผักแขบเนาะ ต้มจืดผักแขบใส่หมูบด แล้วก็ใส่เต้าหู้นะเจ้า นี่เจ้า วัตถุดิบหลักของเฮานี่เลยเจ้า ก็จะเป๋นผักแขบนะเจ้า แล้วก็มีหมูบดเนาะ แล้วก็จะมีเต้าหู้ไข่นะเจ้า มาเจ้า เดี๋ยวเฮามาดูวิธีก๋านทำเลยนะเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า ก็ตั้งน้ำเลยนะเจ้า ตั้งน้ำหื้อมันเดือดนะเจ้า แล้วก็ใส่รสดีลงไปเลยเจ้า รสดี แล้วก็พริกไทยนะเจ้า ลงไปเลย พริกไทยนี่เดี๋ยวเฮาจะใส่ตบท้ายแหมรอบนึ่งนะเจ้า แล้วก็ซอสฝาเขียวนะเจ้า ต๋อนตี้น้ำมันเดือดนี่นะเจ้า เฮาจะใส่หมูนะเจ้า จะใส่หมูของเฮาลงไปเลย หมู หมูอันนี้ อ่า เฮาหมักเรียบร้อยแล้วนะเจ้า หมักหอมนะคะ รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะเจ้า แล้วก็จะปั้นเป๋นก้อนเป๋นก้อนจะอี้นะเจ้า แล้วก็ใส่ลงไปนะเจ้าเนาะ วันนี้ทำกิ๋นกั๋นภายในครอบครัวนะเจ้า บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ เนี่ยเจ้า ปั้นเป๋นก้อนนะเจ้า ใส่ลงไปเจ้า นี่นะเจ้า ต๋อนนี้เฮาต้มหมูของเฮานะเจ้า ต้มหมูตี้เฮาหมักไว้แล้วนะเจ้า เป๋นสุกละเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะใส่ อ่า เต้าหู้นะเจ้า ใส่เต้าหู้ ใส่ผักลงไปเลยนะเจ้า ใส่ลงไปเลย เครื่องปรุงนะเจ้า บ่มีหยังนักเลยนะเจ้า ง่ายๆ เลยเนาะ หาได้ง่ายๆ เลยนะเจ้า อ่า คนหื้อมันเข้ากั๋นเลย วันนี้บ่มีวุ้นเส้นนะเจ้า เลยบ่ได้ใส่สักกำ เจ้า ทิ้งไว้เลยเจ้า หื้อมันผักมันสุกเนาะ แล้วก็กิ๋นได้เลยเจ้า เนี่ยเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า ต้มจืดผักแขบของเฮานะเจ้า สุกแล้วนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า จะใส่พริกไทยลงไปแหมหน้อยนะเจ้าเนาะ ใส่พริกไทยลงไปนี่มันหอมนะเจ้า ตักใส่ถ้วยเลยกำนี้ เจ้า ตักใส่ถ้วยเลย ผักแขบหรือว่าผักตำลึงนะเจ้า ผักตำลึงอี้เนาะ หมูนักขนาดเจ้าวันนี้นะ ปอจะบ่หันผักละ นี่เจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า มาเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า สำหรับวันนี้เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า